โอเค เราจะมาเรียนรู้วิธีการยิง shotgun กันนะครับ แบบ ที่ในหนังไม่ได้บอกไว้ เวลาอยู่นอกสนามกรุณาเปิดรังเพลิงไว้อย่างนี้ตลอดนะฮะเพื่อมองหน้ากันแล้วรู้ว่าอ๋อโอเคมันปลอดภัยอยู่นะไม่มีลูกค้างอยู่ในรังเพลิงนะ วิธีเล่นง่าย ๆ เลย เอาแบบง่าย ๆ เลย อันนี้เป็นลูกปลอมนะ เราจะมีการใส่ลูกสองแบบ แบบแรกก็คือยัดเข้าไปโง่ๆอย่างนี้เลย แล้วขึ้นลำ อันนี้คือพอปลด safe ก็คือพร้อมยิง วิธี safe นะครับ ตุ่มจะอยู่ตรงนี้ข้างไกเนี่ย ถ้ามีขีดสีแดง ซึ่งให้จำไว้เสมอว่าเป็นการกดปลดไกเนี้ย คือพร้อมยิง ถ้า ปิดปุ่มสีแดงไว้ ย้อนทาง ปกติเราจับมือขวาอยู่แล้วเนาะ ถ้ามันย้อนทางกลับมาอย่างเงี้ย คือปลดคือขึ้น safe ไว้เพื่อความปลอดภัย เวลาเราจะยิงเราก็กดกึ๊บแล้วเราก็มาเหนี่ยวไกตรงนี้ เวลา ขึ้นลำลูกจะเด้งออกมา แบบนี้ เวลาที่ ไม่มีลูกอยู่ในปืนเลย
ASMR
เวลาที่ลูกไม่มีลูกอยู่ในปืนแบบนี้ใช่ไหมมันจะชักไม่ได้ แต่ถ้าเราโหลดลูกไว้ด้านใน นี่วิธีโหลดแบบที่สองนะ ยัดเข้างี้ ก็จะยังไม่ได้นะ ต่อให้มีลูกอยู่ ต้องกด ติ่งนี้ ติ่งนี้ กดเพื่อขึ้นลำ แบบนี้ อันนี้คือหนังไม่บอกอยู่แล้วแหละ อันตรายไป <laughs> คนทั่วไปไม่ควรรู้ขนาดนั้น โอเค พอขึ้นลำนี้ใช่ไหม แล้ว กดปลด safe เหนี่ยวได้ แบบนี้ เวลาจะชักออกก็ชักได้เลย ลูกออก แต่ว่าพอสับกลับไปแล้ว จะไม่ลงแล้ว
โอเค
จนกว่าคุณจะกดอันนี้เพื่อขึ้นลำใหม่ โอเค เพราะฉะนั้น วิธีโหลด ส่วนใหญ่ ถ้าเรามีเงินเยอะจะโหลดลูกทีเดียวหลาย ๆ ลูกก็ใส่เข้าไปหนึ่งนัดตรงนี้ ขึ้นลำ เสร็จแล้ว โหลดตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็กดปลด safe เพราะตอนนี้มันจะควรจะ safe ไว้ก่อนตอนที่เราโหลดลูกใช่ไหมครับ แล้วพอเข้าไปในสนามเล็งประทับได้เรียบร้อยพร้อมยิงปลด safe แล้วเหนี่ยว แบบนี้ วิธียิง เอาปืนเข้าร่องไหล่พันท้ายเข้าร่องไหล่ใช่ไหมครับ พยายามเอามือเนี้ยดันเข้าหาตัวให้ชิดกับร่องไหล่ให้เรียบร้อย และเอา มือนี้จับงี้แล้วดันไปข้างหน้าหน่อยหนึ่ง ให้รู้สึกว่าปืนถูกรั้งหน้าหลังโฮไว้ เพื่อให้ปืนนิ่งแล้วก็เหนี่ยวตึ้ม โอเค จบละเล่นได้
เล่นได้